พระเจ้านะคะ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่เราได้อ่านมาเนาะ ก่อนที่แผ่นดินของพระเจ้านะคะ การปรากฏการณ์ของแผ่นดินของพระเจ้าเนาะ อันนี้ก็พระองค์บอกว่าจะมีเหตุสังเกตได้นะคะ จาก จะไม่มีเหตุสังเกตได้เนาะ ถ้าเราอ่านจากพระองค์จะไม่มีเหตุสังเกต คือไม่มีสัญญาณเหมือนฤดูต่างๆเนาะ แต่พระองค์บอกว่ามันก็จะมีอาการเหมือนฟ้าแลบ อีกฝั่งนึงนะคะ แต่ไปสว่างอีกฝั่งนึง อันนี้คนต่างจังหวัดจะรู้เนาะ เราอยู่ต่างจังหวัดเราก็จะเวลาฟ้าแลบปุ๊บปุ๊บเราก็จะเห็นมันสว่างอยู่อีกฝั่งนึงจริงๆนะคะ อันนี้คนต่างจังหวัดทุกคนจะคุ้นหน้าคุ้นตากับเหตุการณ์ที่พระเจ้ากำลังพูดถึงอยู่เนาะ อันนี้ก็ต่อมานะคะ ในสมัยของโนอาห์เนาะ พระเจ้าบอกว่า ในพระธรรมตอนนี้บอกว่า ถ้ามีคนบอกท่านว่าจงมาที่นี่ มาดูนี่ มาดูที่นี่ ไปดูที่นู่น และไปที่นู่นอะไรก็อย่าตามเขาไปเลย เพราะว่า ในสมัยที่ ตอนต่อไปนู้นนะคะ ตอนก่อนที่บุตรมนุษย์จะเสด็จมานั่นเองนะคะ ก็ จะมีการล่อลวง อันนี้เราอ่านมาแล้วในมัทธิวมาระโกนะคะ อ่านมาแล้วก็จะมีการล่อลวง มีผู้เผยพระวจนะเท็จเกิดขึ้น แล้วก็จะมีคนบอกว่าพระองค์อยู่ตรงนี้ พระองค์ให้ไปทำอย่างนี้ อย่างนี้ อย่างโน้น คือแบบพระองค์บอก สั่งเอาไว้ว่าอย่าตามเขาไปที่นู่นที่นี่ที่นั่นเนาะ เพราะการมาของพระเยซูพอจะรู้ได้ก็เหมือนฟ้าแลบเมื่อกี้นะคะ แล้วพระองค์ก็ยกตัวอย่างเรื่องสมัยของโนอาห์นะ พระองค์ก็จะ มีการบอกคนที่พระองค์ทรงรักหรือว่าผู้เผยพระวจนะของพระองค์คนของพระเจ้าเนี่ยจะรู้ นะ เพราะว่าในตอนพระองค์บอกว่าจะ พวกท่านอยากจะเห็นแต่ไม่ได้เห็นเนาะ แต่พระองค์ก็จะบอกบางคนอยู่เนาะ ก็อย่าง เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในสมัยโนอาห์นะคะ แล้วก็ สมัยของโรดเนาะ อันนี้ที่พระองค์ยกตัวอย่างมาตอนนั้นก็คือสมัยโนอาห์เนาะ พระเจ้าก็จะบอกโนอาห์นะคะ เป็นคนชอบธรรมของพระเจ้าในการสร้างเรือใหญ่ขึ้น แล้วพระองค์บอกว่าพระองค์จะ ทำลายโลกนี้โดยการให้น้ำท่วมนะคะ สิ่งมีชีวิตทั้งหมดก็จะตายหมดเลยนะคะ รวมทั้งมนุษย์ด้วยเนาะ ก็พระเจ้าก็ให้โนอาห์สร้างเรือใหญ่ แล้วก็เอา สัตว์เอาสิ่งมีชีวิตเนี่ยเข้าไปในเรือเป็นคู่ๆเป็นคู่ๆนะคะ ถ้าอันนี้เนาะเป็นคู่ๆแล้วก็ ส่วน ครอบครัวของโนอาห์ก็จะอยู่ในนั้นด้วยนะคะพี่น้อง รวมทั้งบุตรสะใภ้ด้วยนะในนั้น ก็40วันนะคะที่น้ำท่วมโลกตอนที่เราอ่านกันมาเนาะ40วันนะก็จะเห็นว่า พอหลังจากน้ำลดแล้วสิ่งที่มีชีวิตอื่นๆก็ แต่มันก็มีนกพิราบเหลืออยู่เนาะเพราะว่ามันจะมีนกพิราบบินมา แล้วก็ ไปคาบเอา ใบมะกอกสดมาอะไรอย่างนี้นะคะ ในนั้น ก็หลังจากนั้นนะคะอันนี้ก็เป็นสมัยของโนอาห์เนาะ สมัยของโลทอันนี้นะพระเจ้าจะ เมื่อสมัยของโลทพระเจ้าก็เตือนนะคะเตือนโลทว่ามีคนชอบธรรม ต่อรองกันไปเรื่อยๆนะคะตั้งแต่100แล้ว100ก็ไป50 50ก็30 30เมย์ไม่แน่ใจว่าเหลืออยู่20หรือเปล่าเนาะถ้ามีคนชอบธรรมพระเจ้าก็จะไม่ทำลายเมืองนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ให้โอกาสในการไปประกาศให้คน กลับใจใหม่หรือมีคนชอบธรรมให้เช็คดูอะไรอย่างนี้นะคะที่เราอ่านกันมา ในถมกาลนะคะพี่น้อง หลังจากนั้นก็จะพบว่าไม่มีแต่ครอบครัวโลทเท่านั้นนะคะ ภรรยาโลท แล้วก็ลูกของเขามีจากนั้นมันออกจากเมืองนี้อยู่ 4-5 คนนะคะ ก็จะพอท้ายที่สุด ไม่มี10ตอนหลังพระเจ้าเหลือให้เหลือ15คนถ้า15คนก็ยังจะไม่ทำลายเมืองนี้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ15หรือ20นี่นะไม่แน่ใจนะคะพี่น้องเดี๋ยวพรุ่งนี้เมย์จะพูดถึงให้ละเอียดกว่านี้วันนี้เมย์จะข้ามไปอย่างนี้ก่อนเนาะ เสร็จแล้วก็ไม่มีคน ชอบธรรมเพราะฉะนั้นพระเจ้าก็เลือกทำลายเมืองนี้เนาะ เหลือแต่ครอบครัวโลทดังนั้นโลทกับครอบครัวก็ต้องออกจากเมืองนี้ไปทันทีเพราะว่าพระเจ้าจะทำลายเมืองแล้วเนาะพระเจ้ามีการเตือนคนของพระองค์ก่อนนะคนที่พระองค์ทรงรักเนี่ยเตือนก่อนเสร็จแล้วโลทก็พาครอบครัวของโลทออกไปนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเกิดไฟ กำมะถันของพระเจ้านะคะโอ้โหมาเป็นลูกๆแบบนี้เนาะบึ้มลงมาแล้วบึ้มลงมาแบบเหมือนระเบิดนะซึ่งตอนนี้เราก็จะปรากฏอยู่ในหนังหลายเรื่องที่การ ทำลายล้างแบบพร้อมๆกันหลายจุดอย่างนี้นะคะ ซึ่ง ภรรยาโลทก็เสียดายทรัพย์สินนะคะหันกลับไปมองเนาะ ก็กลายเป็นเสาเกลือนะคะจนเป็นที่เล่าขานอยู่เท่าทุกวันนี้มั้ง อะไรประมาณนี้นะคะอันนี้เป็นเรื่องคร่าวๆที่เราจำได้เนาะขณะที่เราอ่านพระวจนะของพระเจ้าใน อันนี้มันจะทำให้เราจำได้อยู่เนาะ เหตุผลเหตุการณ์นี้นะคะของครอบครัวโลทเนาะหลังจากนั้นพระเจ้าก็ทำลายนะคะทำลายเมืองนั้นจนราบเป็นหน้ากองนะคะไม่มีสิ่งมีชีวิตหลงเหลืออยู่เลยเพราะว่า ไฟกำมะถันนี่หล่นลงมาแบบลุกเป็นมากเหมือนแดนนรกนะเมว่าดูแล้วเหมือนแดนนรกนะอันนี้เท่าที่ดูในนั้นนะคะในหนัง ดูก่อนนะคะตอนจบนะ และต่อมาพระองค์ก็บอกอีกว่าคนที่อยู่ทุ่งนานะคะก็ อย่าลงมาอย่ากลับมาคนที่อยู่ดาดฟ้าก็ไม่ต้องลงมาเอาของนะคะ แล้วก็คนที่ไปออกไปทุ่งนาก็ไม่ต้องกลับมาเอาของที่บ้านเนาะพระองค์บอกว่าผู้ที่รักชีวิตก็จะเสียชีวิต ส่วนผู้ที่ ต้องการเอาชีวิตรอดจะเสียชีวิตส่วนผู้ที่สละชีวิต ก็จะได้ชีวิตรอดนะคะสละชีวิต อันนี้เราก็ต้องไปดูในรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะคะผู้ที่รักชีวิต ก็จะเสียชีวิตนะ สองคนนอนอยู่ด้วยกันโอ้อันนี้มันยาวมากเลยพี่น้องเดี๋ยวเมย์ขอตัด จบไว้แค่นี้แล้วก็เดี๋ยวเราไปอ่านไปศึกษาต่อในวันพรุ่งนี้นะคะเราจะพูดถึงตอนท้ายๆของบทนี้เนาะพร้อมกับสรุป มัทธิวบทที่17เลยเนาะ ก็มันยาวอยู่เหมือนกันเนาะอันนี้ถ้าจะคร่าวๆไปก็จะประมาณว่า สองคนนอนอยู่เตียงเดียวกันนะคะพระองค์จะรับคนหนึ่งไปและละคนหนึ่งไว้เหตุผลเพราะอะไรเดี๋ยวขอเมย์ไป อ่านมาก่อนนะคะพี่น้องแล้วก็ ผู้หญิงโม้แป้งอยู่สองคนก็รับคนหนึ่งไปแล้วก็ละคนหนึ่งไว้นะคะไม่เอาไปหมดเนาะไม่สามารถไปได้หมดมันจะมีเหตุผลอยู่นะเพราะว่าตอนที่เราเชื่อพระเจ้าใหม่ๆนี่เราจะอ่านพวกนี้อยู่แล้วนะคะอ่านพระคำตอนนี้นะแต่พอเชื่อนานแล้วก็ไม่ค่อยได้อ่านนะคะ ก็ เราก็จะเข้าใจในรายละเอียดอาจารย์ก็จะเทศนะคะให้ฟังเนาะให้เราจดจำไม่ใช่เทศครั้งเดียวเทศหลายครั้งเนาะ จะทรงรับคนหนึ่งไปและละคนหนึ่งไว้นะคะพวก เขาจึงทูลถามพระองค์ว่าแล้ว เราจะดูได้อย่างไรนะคะพระองค์ก็บอกว่า ให้สังเกตดูนะคะ ฝูงแร้งอยู่ที่ไหนนะคะซากศพอยู่ที่ไหนฝูงแร้งก็จะ บินวนอยู่นะอยู่บนนะคะบริเวณนั้นอันนี้เขาบอกอันนี้เป็นสมัยก่อนนะคะสมัยพวกเรานี่ไม่มีแล้วเนาะแร้งเราจะไม่เห็นแต่ถ้าหากว่าเราดูในสารคดีเราก็ยังจะเห็นอยู่นะคะในประเทศอื่นเนาะ อะไรประมาณนี้เนาะแร้งก็จะบินวนเพื่อที่จะกิน ซากศพเนาะพระองค์ก็บอกว่าสัญญาณก็จะออกมาเป็นแบบนี้มันจะมีเหตุการณ์ให้ รู้ว่ามันเกิดผิดความผิดปกติเกิดขึ้นถ้าอย่างสมัยโนอาห์กับโลทพระเจ้าก็เตือนนะคะเตือน ด้วยคำพูดเลยว่าให้ทำอะไรเตรียมยังไงบ้างแต่ใน ตอนต่อมาที่ว่าจะผู้หญิงสองคนอยู่ด้วยกันคนสองคนนอนอยู่เตียงเดียวกันรักคนหนึ่งไปรักคนหนึ่งไว้แต่ก็หญิงโม่แป้งก็รักคนหนึ่งไว้แล้วก็เอาคนหนึ่งไปอะไรอย่างเงี้ยได้รับคนหนึ่งไปนะคะ แล้วเขาก็ถามพระองค์ว่าแล้วจะรู้ได้ยังไงว่า จะเกิดเหตุการณ์นั้นพระองค์ก็บอกว่า จงสังเกตดูว่าซากศพอยู่ที่ไหนฝูงแร้งก็จะอยู่ที่นั่นนะคะอันนี้ก็เป็นสัญญาณนะเท่าที่เมย์ดูนะคะวันนี้เมย์จะคร่าวๆไว้แค่นี้นะคะพรุ่งนี้เรามาดูในรายละเอียดนะคะเดี๋ยวเมย์จะไปดูรายละเอียดมาแล้วก็มา ขยายความได้หรือเปล่าเนาะก็เราเอาเท่านี้นะคะวันนี้ก็จะจบลงแบบนี้ก็ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะขอพระเจ้าทรง เราจะเป็นคนหนึ่งที่พระเจ้าทรงรักและพระองค์ก็จะทรงเตือนเราด้วยในเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นที่ จะมาถึงนะคะแต่เราก็ให้รักษาชีวิตให้บริสุทธิ์นั่นเองนะคะในวันที่ บุตรมนุษย์จะเสด็จมาเนาะเพื่อที่เราจะเป็นคนที่ถูกละไปเนาะไม่ใช่คนที่ถูกละไว้ นะตื่นขึ้นมาเอาไม่มีใครอยู่แล้วเหลือแต่เราคนเดียวหรือเนี่ยอะไรอย่างนี้นะคะพี่น้องตอนที่เราเชื่อพระเจ้าใหม่ๆเราก็จะ เหมือนคุยกันประมาณนี้เนาะว่าอุ้ยไม่ใช่ตื่นขึ้นมาถ้าตื่นขึ้นมาไม่เห็นใครโอ้ ตอนนั้นเราทำงานกันอยู่เป็นกลุ่มนะคะเราก็จะแซวกันว่าโอ้ตื่นขึ้นมาตื่นสายนะคะตื่นสายอยู่คนเดียวว่า ฉันนึกว่าพระเจ้ารับพวกเธอไปหมดแล้วเหลือแต่ฉันละฉันไว้คนเดียวอะไรประมาณนี้นะสมัยก่อนนะคะอันนี้ก็เป็นเรื่องเล่าให้ฟังนะคะเพราะว่า จบตอนพระคัมภีร์วันนี้เนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามา ว่ากันในรายละเอียดนะคะของพระคัมภีร์ตอนนี้เนาะวันนี้มีอ่านคร่าวๆไปจบไปอย่างนั้นเลยนะพี่น้อง10 นาทีจ้ะ ขอพระเจ้าอำนวยพรพี่น้องทุกท่านค่ะ